คำว่า 时候 และ 时间 ทั้งสองคำต่างก็แปลว่าเวลาด้วยกันทั้งคู่นะคะ และด้วยความที่คำมันคล้ายๆกันค่ะ หลายๆคนก็อาจจะเข้าใจว่ามันเหมือนกันและสามารถใช้แทนกันได้ แต่ความจริงแล้วทั้งสองคำนี้มีความแตกต่างกันค่ะ ในการใช้จะแตกต่างกันยังไงนั้น ไปดูกันได้เลยค่ะ คำว่า 时候 时候 สังเกตนะคะที่ตัวพินอินจะไม่มีวรรณยุกต์กำกับ เพราะคำว่า โฮ คำนี้เป็นเสียงสั้นหรือเสียงเบาค่ะ คำนี้แปลเป็นไทยง่ายๆก็คือคำว่า ช่วงเวลา ขณะ ตอน และคำที่สองนะคะ คำว่า 时间 时间 คำนี้แปลว่า คาบเวลาหรือระยะเวลาค่ะ มาดูรายละเอียดของคำแรกกันนะคะ คำว่า 时候 时候 แปลเป็นไทยก็คือแปลว่า ช่วงเวลา ตอน ขณะ เป็นการระบุเวลาที่ไม่เฉพาะเจาะจงค่ะ และไม่ใช้กับคำว่า โย หรือว่า เหมโย ค่ะ ไปดูตัวอย่างประโยคการใช้คำว่า 时候 กันนะคะ 什么时候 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 เมื่อไหร่ ตอนไหน คำนี้เป็นคำที่เราจะได้ยินบ่อยมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามีการใช้บ่อยมากค่ะ การถามเวลาด้วยประโยคนี้นะคะ เป็นการถามเวลาที่ไม่ได้ระบุแน่นอนค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าเราต้องการถามแบบระบุเวลาแน่นอน เช่น จีเตียน กี่โมง หรือว่า หนาเทียน วันไหน แบบนี้ค่ะ ตัวอย่างการถามนะคะ 你什么时候回来？你什么时候回来？你什么时候回来？เธอจะกลับมาเมื่อไหร่ คำว่า 回来回来 แปลว่ากลับมา ก็คือเป็นการถามโดยทั่วไปกว้างๆนะคะว่ากลับมาเมื่อไหร่ โดยไม่ได้ระบุเจาะจงหรือว่าถามเจาะจงค่ะว่ากลับมาวันไหนกี่โมง อีกตัวอย่างของการถามนะคะ 你什么时候去中国？你什么时候去中国？你什么时候去中国？คุณจะไปจีนเมื่อไหร่ คำว่า 去去 แปลว่าไป และคำว่า 中国中国 แปลว่าประเทศจีน 开车的时候不要打电话。开车的时候不要打电话。开车的时候不要打电话。ขณะขับรถห้ามโทรศัพท์ คำว่า开车开车แปลว่าขับรถ开车的时候คือเวลาขับรถ ขณะขับรถ จะสังเกตว่าไม่ได้ระบุช่วงเวลาว่ากี่โมงหรือว่ากี่นาฬิกานะคะ เพียงแต่บอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ขับรถ คำว่าปู่เย่า ปู่เย่า เป็นการห้ามนะคะ แปลว่า อย่า และคำว่าตาเตี้ยนขว้า ตาเตี้ยนขว้า แปลว่าคุยโทรศัพท์หรือโทรศัพท์ค่ะ夜深的时候是想你的时候。夜深的时候是想你的时候。夜深的时候是想你的时候。ช่วงเวลากลางดึกคือช่วงเวลาที่คิดถึงคุณ ประโยคนี้แอดเอามาจากเพลงค่ะ จริงๆแล้วมันร้องว่า
夜深的时候是想你的时候。
ฟังแล้วเพราะกว่าตอนพูดเยอะเลยใช่ไหมคะ คำว่าเย่เซินเย่เซินแปลว่ากลางดึกเย่เซิน的时候ช่วงเวลากลางดึก คำว่าชื่อชื่อแปลว่าคือ想你想你แปลว่าคิดถึงเธอ想你的时候แปลว่าช่วงเวลาที่คิดถึงเธอ และอีกคำค่ะที่เจอบ่อยๆเลย ก็คือคำว่า小时候小时候แปลว่าตอนเด็ก คำว่าเสี่ยวเสี่ยวแปลว่าเล็กใช่ไหมคะ แต่ว่าบวกกับคำว่า时候คำนี้จึงแปลว่าตอนเด็ก ช่วงเวลาเด็ก วัยเด็ก ซึ่งก็จะสังเกตนะคะว่าไม่ได้ระบุเวลาว่าเป็นช่วงเวลาเด็กตอนไหน ตอนปีไหนหรือว่ากี่ขวบ ตัวอย่างประโยคของการใช้คำว่า小时候นะคะ เช่น小时候我们常在一起玩。小时候我们常在一起玩。小时候我们常在一起玩。ตอนเด็กพวกเราเล่นด้วยกันบ่อยๆ คำว่า我们我们แปลว่าพวกเรา คำว่า常常แปลว่าบ่อย บ่อยๆ คำว่า在一起在一起แปลว่าด้วยกัน และคำว่าหวาน หวาน แปลว่าเล่น เล่นสนุกค่ะ 这是我小时候的照片。这是我小时候的照片。这是我小时候的照片。นี่คือรูปถ่ายตอนเด็กของฉัน คำว่า照片照片แปลว่ารูปถ่าย มาที่คำว่า时间时间คำนี้ดูจะแปลเป็นเวลาที่แท้จริงมากกว่าคำว่า时候นะคะ เพราะว่ามันคือเวลา คาบเวลา ระยะเวลา คำนี้แปลว่าเวลาค่ะ ความยาวเวลา ระยะเวลา ความแตกต่างจากคำว่า时候อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือ时间เป็นการระบุเวลาแบบเฉพาะเจาะจงมากกว่าค่ะ และสามารถใช้กับคำว่า有没有มีเวลา ไม่มีเวลา เพราะมันคือเวลาที่เราสามารถระบุได้จริงๆค่ะ ไปดูประโยคตัวอย่างการใช้คำว่า时间กันนะคะ上班的时间是早上8点。上班的时间是早上8点。上班的时间是早上8点。เวลาเริ่มงานคือ 8 โมงเช้า คำว่า上班上班แปลว่าเริ่มงานหรือเข้างาน上班的时间จึงแปลว่าเวลาเริ่มงาน คำว่า早上早上แปลว่าตอนเช้า และป้าเตียนป้าเตียนแปลว่า8โมง早上8点จึงแปลว่า8โมงเช้า ประโยคนี้เป็นสำนวนที่เราคุ้นเคยกันดีนะคะ时间就是金钱时间就是金钱时间就是金钱เวลาเป็นเงินเป็นทอง คำว่าจิน จิน คำนี้แปลว่าทอง และคำว่าเฉียน เฉียน คำนี้แปลว่าเงินค่ะ สำนวนนี้ก็คือเวลาเป็นสิ่งมีค่านั่นเองค่ะ ประโยคนี้เป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะคะ ที่แสดงให้เห็นว่าคำว่า时间ก็คือจำนวนเวลา ปริมาณเวลา หรือว่าเนื้อของเวลานั่นเองค่ะ工作时间长了，你要休息一下。工作时间长了，你要休息一下。
工作时间长了，你要休息一下。เวลาทำงานยาวนาน คุณต้องพักผ่อนสักหน่อย คำว่า工作工作คำนี้เป็นได้ทั้งคำนามและคำกริยานะคะ ถ้าเป็นคำนามจะแปลว่างาน และหากเป็นคำกริยาจะแปลว่าทำงาน คำว่าฉางฉาง ในประโยคนี้แปลว่านานหรือว่ายาวนานค่ะ คำว่าหนีเย่าหนีเย่าประโยคนี้แปลว่าคุณต้อง คำว่าซิ่วสีซิ่วสีแปลว่าพัก พักผ่อน และคำว่าอีเสี่ยอีเสี่ยแปลว่าสักหน่อย สักครู่ ต่อไปเป็นตัวอย่างการใช้คำว่า时间กับคำว่า有และ没有นะคะ ตัวอย่างประโยคเช่น你下午有时间吗？你下午有时间吗？你下午有时间吗？ช่วงบ่ายคุณมีเวลาไหม คำว่า下午下午แปลว่าช่วงบ่ายหรือตอนบ่าย有时间有时间แปลว่ามีเวลา我没有时间我没有时间我没有时间ฉันไม่มีเวลา และหากเราใช้คำว่า有กับคำว่า时候ความหมายจะเปลี่ยนไปนะคะ จะไม่ใช่เวลาแล้ว แต่มันจะแปลว่า บางครั้ง ตัวอย่างประโยคนะคะ เช่น有时候我去游泳有时候我去游泳有时候我去游泳บางครั้งฉันก็ไปว่ายน้ำ คำว่า游泳游泳แปลว่าว่ายน้ำ ประโยคนี้นะคะก็คือจะสื่อว่าผู้พูด ส่วนใหญ่จะทำกิจกรรมอย่างอื่น อาจจะเป็นกีฬาอย่างอื่น แต่ก็มีบางครั้งที่ไปว่ายน้ำค่ะ และอีกประโยคนะคะ有时候我跟朋友一起吃饭有时候我跟朋友一起吃饭有时候我跟朋友一起吃饭บางครั้งฉันก็ไปกินข้าวกับเพื่อน คำว่า跟跟แปลว่ากับ และ คำว่า朋友朋友แปลว่าเพื่อน คำว่า一起一起แปลว่าด้วยกัน และคำว่า吃饭吃饭แปลว่ากินข้าว